ถึงแล้วเว้ยใกล้ถึงแล้วเว้ยหมายรับอีกแล้วเว้ย ระวังเว้ย
Yeah.
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังขึ้นเขาอย่างสูงชันนะครับ นี่ราชบุรีนะครับลองแพนกล้องไปข้างหลังดูครับว่ามันจะรู้ว่ามันชันขนาดไหนนะครับ ดู สูงครับนี้ ด้านลีก็มีแบบนี้
ทั้งชันทั้งโค้งไม่ใช่โค้งโค้งเอ้ยโค้ง ตอนนี้กำลังลงทุกคน อันนี้เส้นทางเรากำลังจะไปที่บ้านคานะเส้นทางสวยสวยอยู่ สวยเลยแหละแบบว่ามีภูเขา ดูดูดู
ข้างหน้าเป็นทางลงเขานะครับ
โอ้ ดีดี
นี่ธรรมชาติดีมากครับ แต่ว่า
คือแบบลมนี้สัมผัสได้เลยว่ามีไอน้ำอ่ะแบบว่าเย็นๆอ่ะ คิดว่าจะร้อนนะไม่ร้อนอ่ะ
ว้าว นี่พื้นที่โล่งกว้าง ทุ่งหญ้า ไม่ใช่ทุ่งหญ้า ทุ่งสับปะรด <laughs> เส้นทางค่อนข้างสวยครับ ใครที่จะมาทางนี้ก็แวะเวียนมาได้นะครับ ราชบุรี เส้นทางอะไรก็ไม่รู้ บอกไม่ถูกเหมือนกัน กูจะบอกยังไงวะเนี่ย
เราจะให้เขาแวะเวียน
จะบอกยังไงวะเนี่ย แต่ไม่ได้เสียนะครับแค่อยากจะได้บรรยากาศ ธรรมชาติที่แท้จริงแค่นั้นนะ ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนอยู่ดีครับ
รับลม รับลมแบบว่าชิวๆธรรมชาติ
ใกล้ถึงแล้วเว้ยใกล้ถึงแล้วเว้ยหมายรับอีกแล้วเว้ย ระวังเว้ย โอ้ย อะไร โว้ว ทางโคตรโหดเลยอะไรวะเนี่ย ดีนะโชว์เราดี โว้ว
นี่ ลำปาง
น่านอะไรอย่างงี้ด้วย ดูกันไปด้วยกันยาว
โอเคทุกคน
จะถึงแล้ว
มาถึงแล้วนะคะหมายรับของเราทุกคน โอ้ด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นถนน
ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้ 9 นาที แตะเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
จะประหยัดทำไมถึงแล้ว
ถึงแล้ว
จะประหยัดทำไมอีก
โอ้ย
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กันที่ พิกัดลับอีกแล้วครับพิกัดลับอันนี้พิกัดลับของแอดมินลาดลีครับ นี่ดูแอดมินลาดลี วันนี้เขาทำหน้าที่ เป็นชาวเกษตรกร นี่ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นหมายลับนะครับสำหรับเอาไว้ ลี้ภัย <laughs> เอาไว้ลี้ภัยนะนี่เราไม่สามารถแบบเปิดเผยได้อะ นี่มาดูรถของแอดมินลาดลีนะ แอดมินมิลาลาดลีนะอันนี้โอ้โหเป็นไง นี่ เครื่องมือนี่คือครบครันมาก พร้อมทำลายล้างทุก สรรพสิ่งที่มีชีวิตบนโลกนี้ เป็นไง นี่เรียกว่าสายแคมปิ้งเนี่ย สายแคมปิ้งแคมปิ้งตอนกลางวันด้วย
เรามีอาหารต้นไม้
นี่ดูโฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
ดินชุ่มน้ำ หนุ่มชุ่มน้ำ อาหารเสริม
ตาอะไรนะสามอะไรนะ
สามสหายดินใบก้ามปู
ครับ ใบ <laughs> ได้ครับใครก็สนใจก็สั่งซื้อได้นะอันนี้นะมีหลายสูตรนี่มีหลายสูตรนะเนี่ย นี่มีถุงขาวด้วย เฮ้ย ไอ้ทำไมถุงขาวนี่ไม่เหมือนทรายอะ
นั่นคือทำฝายกั้นน้ำ
อ๋อ
<laughs>
หวายใช่ไหม
ว่าถุงเราอ่ะ เหนียวมาก
อ๋อ
ให้ดูความเหนียวของถุงเห็นไหมขนาดตากแดดตากฝนยังไม่ขาดเลยยังไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรฮะ อืม
ถึงแม้จะใสนะ
นี่ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นี่ ขับสี่ four wheel แต่ว่าลงล้อซิ่ง ขับสี่ four wheel ลงล้อซิ่ง เป็นไงเป็นแนวทางนะเนี่ย สวยเลยสวยเลย ดูภายในดูภายในกัน โอ้อุปกรณ์นี่พัดลม เฮ้ย บีพัดลมนี่คืออะไรวะ แอร์ไม่เย็นเหรอ หรือว่าแต่งอันนี้คือ modify มาใหม่
อันนี้คือการ modify เพราะว่า
เพราะว่า
เราใช้ติดพัดลมเนี้ย
เออ
แล้วกระจกมันรับความร้อนมันก็เลยดูดความร้อนจากกระจกออกมาจากพัดลม พอเรากั้นปุ๊บนะ
เออ
หนาวอ่ะ
หนาวเลยเพราะว่ามันซับความร้อนไปใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมันจะดูดแต่ความเย็นจากช่องนี้อย่างเดียวเลย
อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิค โอ้อันนี้ครบ พลังเย็นคูณ2โอ้สุดยอดจริงๆ นี่ พื้นที่ภายในนะภายในของ S200 ลืมบอก S200 4 wheel นะนี่อุปกรณ์เขาก็มี ติดตัววัดอะไรต่างๆแล้วก็นี่อุปกรณ์เสริมพัดลมนะครับ นะ
Back to the way that it was. Back to the way that it. Back to the way that it was. Back.
Back to the way that it was. Back to the way that it. Back to the way that it was.
I walked through the fire and it couldn't even hurt me. There's a lot of demons out here trying to deter me. Personally, time wasters are unworthy. So I tell them cut it out like surgery. Kings don't deal with peasants. Not will, but I am legend. Jehovah driving but my foot on the pedal. I will have a statue erected of me stabbing a sword through the neck of the devil. Diamonds around the bezel. Tesla Model S and no, it's not a rental. Fresh like Wendy's lettuce. Drip is so torrential. One flick of the wrist make it feel elemental. I was always meant for greater things. Whatever I am, the creator is. I'm a wonder of the world, you should take a pic. This is a chance you may never get again. It was no accident. It was no mistake. I was born to be great, born to spit flame, born to acquire the fortune and fame. This was no mistake. This was no accident. As a prince, I was passionate. Life was an action flick, and now my castle extravagant. You see this crown? Yeah, they calling me king now. They calling me king now. But this what I've been about. You see this crown? They calling me king now. They calling me king now. Yeah, they call me king. I think I'm the chosen one. All my dreams are coming real. I'm just like a frozen sun. This fire might give you chills. I think I'm the wait, no, I know I'm the chosen one. Just like James Bond with the golden gun. All of my concubines know what's up. They think I'm amazing. They think that I saved them. And when I lay it down, they all get elated. And they never late, so there's never no babies. But when I make them, people gon' praise them. I want a little prince and a princess. The boy gonna be king next. Anybody trying to stop him, they can get their chin checked. They don't wanna smoke, not even incense. It was no accident. It was no mistake. I was born to be.